สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่างหำ DIY ทุกท่าน แล้วก็ขอบพระคุณมาก ๆ ที่กดติดตามกดรับชมนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ดีใจนะครับผม คือวันนี้ได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้ว ได้รหัสพินจากGoogle AdSense มากรอก แล้วก็ได้กรอกบัญชีธนาคารเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เป็นอะไรที่สุดแสนจะดีใจ คืออยากมาบอกมาเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนที่กำลังทำคลิปนะครับผม ให้ทำไปเรื่อยๆนะครับผม อย่าไปซีเรียสมันมากมาย วันนี้ได้มาแล้วนะครับผม ก็เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว หลังจากนี้ก็จะไม่ได้สร้างช่องแล้ว คือขั้นตอนต่อไปคือก็จะไม่ได้สร้างช่องแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการสร้างคลิปดีๆ สร้างคลิปมีสาระ สร้างคลิปที่มีความสุขให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม เป็นการทำคลิป จะพูดยังไงดีล่ะ คือมันผ่านขั้นตอนการสร้างช่องไปแล้วนะครับผม คือผมผ่านขั้นตอนการสร้างช่องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือต่อไปคือแค่ทำคลิปที่มีประโยชน์ ทำคลิปที่ดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชม และอย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe ช่องช่างหำ DIY ได้นะครับผม และต่อจากนี้ไป ท่านจะได้ชมคลิปดีๆ มีสาระ มีความบันเทิงแน่นอนจากช่างหำ DIY ขอบพระคุณจากใจ FC ทุกท่านที่ติดตาม ขอบพระคุณจากใจทุกยอดวิว ขอบพระคุณจากใจทุกคอมเมนต์ ขอบพระคุณจากใจจริงๆนะครับผม วันนี้ทำได้ทำสำเร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็แค่สร้างคลิป ไม่ใช่สร้างช่องอีกต่อไป 1 ปีเต็มกับการสร้างช่องนะครับผม ผมเริ่มทำช่องนี้เปิดมาเกิน 1 ปีก็จริง แต่ผมเริ่มทำจริงจัง จริงจังเลยก็คือเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับผม ช่วงเดือนกันยายนคือช่วงหน้าฝนปีที่แล้วก็ทำจริงจังเลยแบบว่าลงคลิปต่อเนื่อง แนะนำมือใหม่ทุกท่านนะครับผม ลงคลิปต่อเนื่อง อย่าให้ขาด แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ยังไม่ผ่าน ขอเป็นกำลังใจทุกท่านที่ยังไม่ได้รหัสพิน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านครับผม ไม่มีท่านวันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ในวันนี้นะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณมากมายครับผม